สวัสดีค่ะ Life in the U K The U K Government The Law and Your Role ตอนที่ สอง แล้วนะคะ ก่อนเข้าไปดูเนื้อหาบีฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะคะ กดปุ่มติดตามนะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณก็จะได้ไม่พลาดนะเรามาดูเนื้อหานะคะ อันนี้เจาะไปที่ the government นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ จุดสำคัญของฝ่ายรัฐบาลก็คือ the Prime Minister นะคะ หรือว่าตัวย่อของ Prime Minister ก็คือ P M Prime Minister นายกรัฐมนตรี is the leader of the political party in power นายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นผู้นำประเทศใช่ไหมคะ Appoints the members of the cabinet นายกรัฐมนตรีจะเป็นคน Prime Minister นะคะจะเป็นคนแต่งตั้ง member of the cabinet ก็คือคณะรัฐมนตรีขึ้นมานะคะ The official home of the Prime Minister บ้านหรือว่าออฟฟิศของ Prime Minister นะคะ คือ number ten Downing Street อยู่ที่ลอนดอนนะคะ near the House of Parliament อันนี้ก็เป็นข้อสอบด้วยนะคะเขาที่พักอาศัยของนายกรัฐมนตรีนะคะ หรือว่า Prime Minister ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะคะ เป็น Country House ที่อยู่นอกลอนดอนนะคะ outside London ที่ชื่อว่า Chequers หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ The Prime Minister can be changed if M P in the governing party decide to do so or his own wishes. Prime Minister นายกรัฐมนตรีนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่า M P ก็คือ Member of the Parliament เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนนะ หรือว่าตัว Prime Minister เองนะคะ มีความประสงค์ที่จะลาออกก็ทำได้เหมือนกัน Usually resigns if his party his or her นะ party lose a general election หมายความว่าถ้าเกิดว่า general election คือการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปอะค่ะ ถ้าเกิดว่าพรรคของ Prime Minister คนนี้นี่แพ้นะคะ losing ก็คือแพ้ใช่ไหมเขาก็ต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะ ต่อมา the cabinet cabinet ก็คือคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ คณะรัฐมนตรีนี้ก็เป็น part of government ก็คือทำงานให้กับนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นทีมเดียวกัน Prime Minister appoints about twenty senior M P นายกรัฐมนตรีนะคะเขาก็แต่งตั้งประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ senior M P ขึ้นมานะคะ ที่จะมาเป็น minister ก็คือเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลจัดการ department ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะแบบเป็นกระทรวงอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ มาดูอันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ออกสอบนะคะ Chancellor of Exchange เขาดูแล responsible for economy คุณจำด้วยนะคะ Home Secretary responsible for crime, police, policing นะคะ and immigration. Foreign Secretary responsible for managing relationship with foreign country คำว่า foreign นี่ก็คือต่างประเทศใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น foreign secretary ก็ดูแลเรื่องงานต่างประเทศ ดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ ก็เหมือนกระทรวงต่างประเทศใช่ไหมคะ Other minister รัฐมนตรีอื่นๆนะคะ เรียกว่า Secretary of State responsible for subject such as education, health and defense การป้องกันประเทศนะคะ ในเรื่องของการศึกษาแล้วก็สาธารณสุขนะคะ ก็เรียกว่า Secretary of State เป็น other minister สุดท้ายของหน้านี้นะคะ This minister form the cabinet, a committee which usually meets weekly and makes important decisions about government policy. The decisions have to be debated or approved by parliament. หมายความว่ามีรัฐมนตรีหลายๆคน Minister ก็คือรัฐมนตรีใช่ไหมคะ พอเขามารวมตัวกันเนี่ยเขาก็มาฟอร์มเขาก็มาจัดตั้งให้เป็นคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะเขาก็จะประชุมกัน weekly ก็คือทุกอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็จะมีการคุยกันตัดสินนะตัดสินใจนะคะ make a decision ใช่ไหมว่า policy ว่านโยบายของรัฐบาลจะเป็นไปในรูปแบบไหน อันนี้ก็เป็นลักษณะของการ meeting ก็จะมารวมตัวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนี่นะ ก็จะเป็น cabinet ซึ่ง decision สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขาตกลงคุยกันในโต๊ะเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องเอาไปถกเถียงไปดีเบตนะ ไปอธิบายไปอภิปราย แล้วก็ไปได้รับการ approve ก็คือการได้รับยอมรับนะคะจาก Parliament ก็คือรัฐสภา ต่อมานะคะก็คือ the opposition ก็คือฝั่งตรงข้าม เป็น second largest party in the House of Commons หมายความว่าเวลาที่คนที่เลือก เอ็ม พี ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เอ็ม พี ของพรรคไหนที่เขาถูกเลือกมากที่สุด ฝั่งนั้นก็จัดตั้งรัฐบาลไป ส่วน เอ็ม พี จากพรรคที่รองลงมา คือถูกเลือกรองลงมา ก็จะเป็น the opposition ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือพรรคฝ่ายค้านนั่นเองนะคะ เป็น second largest party นะ in House of Commons รูปนี้คือ House of Commons นะคะ ทางฝั่งนี้นี่คือฝั่งของรัฐบาล ประชาชนเลือก เอ็ม พี ขึ้นมามากที่สุดนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็น second largest ก็คือเป็นพรรคของฝ่ายค้าน ซึ่งก็คือ the opposition นั่นเอง พรรคฝ่ายค้านนะคะหรือว่า the opposition มีหน้าที่อะไรนะคะ pointing out what they see as a government failures and weakness เขามีหน้าที่ที่จะตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปชี้แจงไปแย้งในสิ่งที่เขาเห็นว่า government เนี่ยทำได้ไม่ดี หรือว่าทำผิดพลาดนะ The important opportunity to do this is at Prime Minister's questions, which take place every week while Parliament is sitting. เขาจะทำหน้าที่ point out เนี่ยนะคะเขาจะทำได้ตอนที่เรียกว่า Prime Minister questions ก็คือมีการเหมือนถ้าให้พูดง่ายๆ เหมือนไปไปประชุมกันนะคะ มี Prime Minister มานั่ง มีสมาชิก เอ็ม พี ทุกๆคนมานั่งนะคะ แล้วก็พรรคฝ่ายค้านก็จะเขาก็จะมีการถามคำถามให้นายกรัฐมนตรีนะคะ ชี้แจง ซึ่งการคุยกันแบบนี้เนี่ย Prime Minister Questions เนี่ยเขาก็จะจัดกันทุก week คือทุกอาทิตย์เลยนะคะ สุดท้ายนะคะของ the opposition ก็คือ the leader of the opposition also appoint senior opposition M P to be a shadow minister ดูคำนี้ดีๆนะคะ shadow minister. They form the shadow cabinet and their role is to challenge the government and put toward alternative policy. ผู้นำของฝ่าย opposition นะคะ เขาก็จะแต่งตั้งสสขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งเรียกว่า shadow minister ก็คือเป็นรัฐมนตรีนี่แหละ แต่เป็นเป็น shadow คือเป็นในส่วนของทางฝั่งฝ่ายค้านนะคะ และเขาก็จะ form cabinet ของเขาฟอร์มคณะรัฐมนตรีของเขาเหมือนกันเลย มีหน้าที่ที่จะท้าทายคณะรัฐบาลตัวจริงนะ แล้วก็มีนโยบาย alternative คือก็คือมีนโยบายทางเลือกขึ้นมาให้กับประชาชนนะคะ หมายความว่ารัฐบาลมีนโยบายแบบนี้ คณะของ Shadow Minister เนี่ยก็จะมีอีกแนวทางหนึ่งขึ้นมาโต้แย้งเหมือนกัน The party system ก็คือระบบพรรคนะคะ Everyone age eighteen or more can stand for elections as an M P คนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะลงสมัครเป็นสสได้ เอ็ม พี ก็คือ Member of Parliament ใช่ไหมคะหวังว่าทุกคนคงจะจำได้แล้วนะคำนี้ ต่อมามีดาวนะคะ Major Political Party พรรคสำคัญสำคัญของ U K นะคะ ก็คือ The Conservative Party คุณไม่ต้องแปลเป็นภาษาไทยก็ได้คุณจำไปเลย Conservative Party Labour Party Liberal Democrats or หรือว่า one of the party represents Scottish, Wales or Northern Irish interest หรือว่าพรรคใหญ่ๆนะคะก็จะมี Conservative Labour Liberty Democrat แล้วก็เป็นพรรคหนึ่งที่เป็น represent ก็คือเป็นเป็นตัวแทนนะคะของคน Scottish คน Wales แล้วก็หรือว่าคน Northern Ireland นะคะ There are few M P who do not represent any of the main political party คือก็จะมี เอ็ม พี สส บางคนนะคะที่ไม่ได้เป็นที่ไม่ได้อยู่ในพรรคไหนเลย ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองใหญ่ๆ ไม่ได้อยู่พรรคไหนเลย เขาเรียกคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะว่า independence ก็คือเป็นอิสระจากพรรคการเมืองนะ The main political parties actively look for members of the public to join their debates, contribute to their cause, and help at elections for parliament or for local government. อันนี้เป็นคำถามด้วยนะคะ พรรคการเมืองนะคะ main political party เขาก็จะมองหาคือเขาก็จะหาผู้สนับสนุนพรรคอะค่ะ member of the public ก็คือคนทั่วๆไปนี่แหละค่ะ เขาก็มองหาผู้ที่ใครอยากจะมาเป็นสนับสนุนพรรคการเมืองของเขาบ้างนะ ซึ่งคนที่มาสนับสนุนเนี่ยก็เอาตังค์มาให้ด้วยนะคะ contribute to their cause ก็คือเอาตังค์มาให้ด้วย เป็นการช่วยเหลือพรรคนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะคะ ต่อมานะคะมีดาวด้วยแสดงว่าสำคัญออกสอบนะ Pressure and lobby groups are organization which try to influence government policy มีหน่วยงานนะคะ มีองค์กรที่เขากดดัน pressure กดดันแล้วก็ lobby รัฐบาล คือเขาพยายามจะกดดันให้รัฐบาลเนี่ยออกนโยบายที่ไปสอดคล้องกับความต้องการขององค์กรนั้นๆ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ อย่างเช่น Greenpeace ที่เขาพยายามกดดันรัฐบาลให้ดูแลในเรื่องของ environment หรือว่าเรื่องของสภาพแวดล้อม แล้วก็ Liberty ที่เขาอยากจะให้รัฐบาลดูแลมากๆหน่อยในเรื่องของ human rights ก็คือความเท่าเทียมกันของมนุษย์ ต่อมาในเรื่องของ the civil service นะคะ Civil service นี้ก็จะ support the government in developing and implementing its policy คือรัฐบาลมีนโยบายมาแบบไหน Civil Service เขาก็จะไปทำตามนะคะ แล้วเขาก็จะดำเนินการตามที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยมีมาให้ ก็จะเป็นหน่วยงานที่ทำงานกับประชาชนโดยตรง อย่างเช่น หน่วยงานของ เอาง่ายๆที่ใกล้ตัวบีที่สุดก็คือการออกใบขับขี่นะคะ ก็จะมีหน่วยงาน ดี วี แอล เอ นะคะ ดี วี เอส เอ ที่เขาออกใบขับขี่ ออกใบเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ที อะไรพวกนี้ค่ะที่เกี่ยวกับรถนะคะ อันนั้นก็จะเป็น Service Civil Service เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นอย่างหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของคุกตารางอะค่ะ prison หน่วยงานนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คือ civil service จุดสำคัญที่คุณจะต้องจำสำหรับ civil service นะคะ ก็คือ civil service เนี่ยเป็น political neutral ดูคำนี้ดีๆนะคะ political neutral ก็คือเป็นกลางไม่ขึ้นตรงกับการพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ people can apply to join the civil service through an application process ถ้าใครอยากจะทำงาน อยากจะไปร่วมทำงานกับ civil service นะคะ ก็สามารถที่จะส่ง application นะคะ application process ส่งใบสมัคร กรอกใบสมัคร แล้วก็สมัครเข้าทำงานได้ค่ะ ต่อมานะคะ local government ก็คือรัฐบาลส่วนท้องถิ่น Town, city and rural area in the U K are governed by democratically elected council called local authority หรือว่า local council และเมืองแต่ละจังหวัดใน U K นะคะ เขาก็จะมีการปกครองตัวเขาเองเหมือนกัน ที่เรียกว่า local authority หรือว่า local council นะเป็นการเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ Local government provide a range of services in their areas ก็คือเขาก็ดูแลเขาก็มีการบริการนะคะในในส่วนของท้องถิ่นของเขาเองนะคะ They are funded by money from central government and by local taxes ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ได้รับงบประมาณจาก central government ก็คือรัฐบาลส่วนกลาง หรือว่าและจากภาษีของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เป็นคำถามอีกเหมือนกันนะคะ ต่อมา Many local authorities appoint a mayor who is ceremonial leader of the council. Local authority นะคะเขาก็จะแต่งตั้ง mayor ขึ้นมา ซึ่งเขาก็เป็นหัวหน้านะคะ เป็น leader เป็นผู้นำในงานพิธีต่างๆของ council สุดท้ายเป็นคำถามอีกเหมือนกันนะคะ For most local authority, local elections for councillor are held in May every year. เขาถามที่เขาจะถามก็คือในเรื่องของเดือนนะคะว่า local authority เนี่ยมีการเลือกตั้ง local elections นะคะ คือการเลือกตั้งท้องถิ่นนะ มีเมื่อไหร่นะคะ ก็คือทุกปี every year เลยนะคะ ทุกปีเดือนเมษก็คือเดือนพฤษภาค่ะ ต่อมานะคะ devolved administration ก็คือการบริหารที่มอบให้กับประเทศ Wales Scotland แล้วก็ Northern Ireland นะคะ เรียกว่า devolved administration คือตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ some powers have been devolved from the central government to give people in Wales, Scotland and Northern Ireland more control over matters that directly affect them. รัฐบาลกลางนะคะ central government U K เนี่ย ตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเขาก็ให้อำนาจคนในประเทศ Wales Scotland แล้วก็ Northern Ireland ให้บริหารจัดการใน matter คือใน topic ในเรื่องที่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศของเขาเองนะ There has been a Welsh Assembly and Scottish Parliament since หนึ่งเก้าเก้าเก้า คือในปีตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย ก็จะมี Welsh Assembly แล้วก็ Scottish Parliament. Policy and laws governing defense, foreign affairs, immigration, taxation, social security all remain under central U K government control. ใน topic ตามนี้นะคะ policy law กฎหมายนะคะ foreign affairs ธุรกิจธุรกรรมกับต่างประเทศนะ immigration tax แล้วก็ social security อำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้นะคะ ยังอยู่ใน central government อยู่ Many other public service such as education controlled by the devolved administration. ในส่วนของ public service อย่างเช่นการศึกษานะรัฐบาลของรัฐสภานะคะของ Wales Scotland แล้วก็ที่ Northern Ireland เนี่ยเขาสามารถที่จะตัดสินกันเองได้ The devolved administration in Scotland, Wales and Northern Ireland นะคะ can pass law เขาสามารถที่จะออกกฎหมาย ที่เกี่ยวกับโดยตรงกับเขาเองนะคะ that direct affect them including health and education กฎหมายอะไรที่มันจะไปมีผลกระทบกับคนในประเทศของเขาเองเนี่ย ซึ่งโดยเฉพาะนะเรื่องของ education แล้วก็เรื่องของ health เนี่ยเขาสามารถที่จะออกกฎหมายนั้นได้ The devolved administration each have their own civil service. คุณจำ civil service ได้ใช่ไหมคะ Devolved administration ของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มี civil service เป็นของเขาเองด้วยเช่นกัน เรามาดูเจาะไปที่ the Welsh government กันบ้างนะคะ The Welsh government and National Assembly for Wales are based in Cardiff, the capital city of Wales นะคะ เขาก็จะถามว่าเนี่ย Welsh government แล้วก็ National Assembly เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ base ที่ไหนก็คือที่ Cardiff นะคะ capital city of Wales และนี่ก็คือรูป ของ The Welsh Assembly Building นะ ก็สวยงามนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ Election are held every four years การเลือกตั้งนะคะ เขาก็จะมีทุกๆ สี่ ปี The Welsh government นะคะ has power to make laws in twenty-one areas ก็คือใน ยี่สิบเอ็ด เรื่องนะคะ ที่เขาสามารถที่จะออกกฎหมายเองได้ ซึ่งอันนั้นก็รวมถึง education and training, health and social service, economic development and housing อันนี้ก็อย่างเป็นตัวอย่างนะคะ การศึกษานะ social service เศรษฐกิจ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเขานะคะ แล้วก็เรื่องของ housing ก็คือเรื่องของบ้าน Since twenty eleven, it has been able to pass laws on these topics without the agreement of the U K Parliament. ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ กฎหมายที่เขาออกมาที่จะใช้ในประเทศของเขาเองเนี่ยนะคะ ไม่ต้องผ่าน U K Parliament แล้วนะคะ ต่อมา Scottish Parliament สภาที่สกอตแลนด์นะคะ It sits in Edinburgh อันนี้ถามด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ Edinburgh Capital ของสกอตแลนด์นะคะ จัดตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า The Scottish Parliament can pass laws for Scotland ก็เหมือนเดิมคือรัฐบาลของสกอตแลนด์เขาก็สามารถที่จะออกกฎหมายที่ใช้ในประเทศของเขานะคะ on all matter which are not specifically reserved to the U K Parliament เขาก็ออกกฎหมายที่ใช้ในประเทศของเขา ซึ่งจะต้องไม่ขัดแย้ง แล้วก็จะต้องไม่ใช่เป็นกฎหมายที่เขาเก็บเอาไว้ หรือว่าเขาเฉพาะเจาะจงมาว่าจะต้องเป็น U K Parliament เท่านั้นที่จะออกกฎหมายนี้ได้ อะไรที่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็น U K Parliament Scottish Parliament ก็ทำได้นะคะ ซึ่งกฎหมายนั้นก็จะรวมถึงนะคะ include civil and criminal law, health เรื่องของสาธารณสุข education การศึกษานะคะ planning and additional tax raising power การขึ้นภาษีนะคะ รูปของ Scottish Parliament ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม ต่อมาของ The Northern Ireland Assembly บ้างนะคะ รัฐสภาของ Northern Ireland นะคะ เรียกว่า The Northern Ireland Assembly แรกสุดเลยนะคะไอร์แลนด์เนี่ยก็มี Ireland Assembly เนี่ยก็มีจัดตั้งในปี หนึ่งเก้าสองสอง แต่พอประเทศไอร์แลนด์ต้องถูกแบ่งนะคะ divide แบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ การจัดตั้งรัฐสภาก็เลยจะต้องยกเลิกไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง shortly after the trouble broke out ก็พอเขามีการทะเลาะกันนะคะ ในไอร์แลนด์เขาทะเลาะกัน เรียกว่า the trouble คุณจำได้ใช่ไหมคะ พอเขาทะเลาะกันรัฐสภาก็เลยต้องถูกยกเลิกไป ต่อมานะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ The Northern Ireland Assembly was established ก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มี The Belfast Agreement นะคะ ข้อตกลง Belfast หรือว่าเรียกว่า Good Friday Agreement ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ ก็เลยเกิดเป็น The Northern Ireland Assembly รัฐสภาที่ Northern Ireland ขึ้นมา The Northern Ireland Assembly can make decision on สิ่งใดบ้างนะคะที่รัฐสภา Northern Ireland Assembly เนี่ยเขาสามารถที่จะตัดสินใจเอง เรื่องของ education การศึกษา agriculture ก็คือเรื่องของการเกษตรนะคะ environment สภาพแวดล้อม health and social service หน้าตาของ The Northern Ireland Assembly ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูยิ่งใหญ่อลังการ ตึกของเขานี้ก็ชื่อว่า Stormont มีชื่อด้วย โอเคค่ะ จบตอนที่ สอง เอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ สาม จะเป็นเรื่องของอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ